สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมมีข่าวสารจากแบรนด์ไทย Go Inter มาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันครับ ประเทศบังกลาเทศได้มีการเปิดตัวรถ GPX GR165R วางตลาดในประเทศของเขา โดยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าหน้าตาของเจ้า GR165R นี้ มันก็เหมือนแฝดน้องกับตัว GR200R แบบเป๊ะๆเหตุผลนี้ก็เนื่องมาจากกฎหมายของประเทศบังกลาเทศที่มีการจำกัดในเรื่องของใบขับขี่ในส่วนของความจุเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์ตามพิกัดครับ ถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คล้ายกับบ้านเราที่เริ่มจะมีการกำหนดในเรื่องของใบขับขี่บิ๊กไบค์ที่ผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์เกิน 400 ซีซีขึ้นไปจะต้องทำ ดังนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับทางกฎของประเทศบังกลาเทศทาง GPX จึงได้ทำรถในพิกัด 164 ซีซีขึ้นมา และเป็นที่น่าแปลกใจนิดนึงครับ ก็คือแม้ความจุเขาจะน้อยลงครับจาก 198 ซีซีในตัว GR200R เวอร์ชันบ้านเรา เหลือเพียง 164 ซีซี แต่ว่ากำลังสูงสุดยังคงเท่าเดิมคือประมาณ 17.8 แรงม้าแบบ brake horsepower เพียงแต่ว่าเครื่องยนต์ลูกนี้จะมาที่รอบเครื่องยนต์สูงกว่าก็คือ 9,000 รอบต่อนาทีจาก GR200R ที่มาสูงสุดที่ 8,000 รอบต่อนาที ขณะที่แรงบิดก็ลดลงเพียงเล็กน้อยเหลือเพียง 16.8 นิวตันเมตรจาก 17.2 นิวตันเมตร นอกเหนือจากนั้นไม่ว่าจะเป็นออปชั่นต่างๆของ GR165R ก็เรียกได้ว่าเหมือนกับ GR200R ทุกอย่างครับ ตั้งแต่เส้นสายของแฟริงมิติตัวรถ ไม่เว้นแม้กระทั่งชุดมาตรวัดระบบเบรกระบบกันสะเทือนที่ให้ด้านหน้าเป็นแบบโช้คหัวกลับทางด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวจาก YSS หรือแม้กระทั่งชุดสีครับก็ยังมี 3 เฉดสีเหมือนกันกับเวอร์ชันบ้านเราก็คือสีดำ สีเทา และก็สีแดง จุดที่สังเกตได้เห็นถึงความแตกต่างแบบชัดๆ นั่นก็คือสติกเกอร์คำว่า 165R ที่แปะตรงแฟริงด้านข้างแล้วก็แฟริงท้ายสำหรับราคาค่าตัว GPX GR165R จะถูกสนนราคาเอาไว้ที่ 359,900 ตากา ในประเทศบังกลาเทศ ถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ราว 128,000 บาท ซึ่งเพื่อนๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมราคามันถึงสูงขนาดนี้ ก็เพราะว่าในเรื่องของการนำเข้าและกำแพงภาษีที่วางจำหน่ายที่บังกลาเทศนั่นเองสำหรับในส่วนของรีวิว GPX GR200R ทางทีมงาน MotoRival เราก็ได้เคยนำเสนอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่รับชมแล้วก็สนใจก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลย และสุดท้ายนี้เพื่อให้เพื่อนๆไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก็ต้องขออนุญาตฝากคุณผู้ชมทุกท่าน ติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ YouTube นี้ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นอกจากนี้ในตัว facebook.com/motorival ก็ฝากเข้าไปกดไลค์และติดตามให้ด้วยเป็นแบบ Favorite จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival และทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ